ลำแคนคิดฮอดบ่าว
บัดนี้ขอจงฟังเอาถอนฟังขอน้องสิว่า หากกันมาว่าสิได้ได้นอนให้ใส่แต่หมอน อ่อสอเดโตคอยคนคุยบ่มีคู่นอนหนาวอยู่อ่างวางป่านนี้อายุสาย อายุสาย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เกตขึ้นมายังพอใจสะอูเอาแขนอ่างในใจบ่มีไผสะสู้เอาน้องฟังปล่อยวางใจตั้งต่ออายมาหลอกลอนขอให้ว่าขึ้นน้ำ บุญน้องนี่บ่คำกำฝ่ายทางน้ำเลยมาจากปล่อยวางลืมจอย จ้างมาสอยบ่อยหน้าสายตา ยบ่ลำแสนสิป้าไม่อยู่ไอ้สู้คืนกะบ่เธอ กะบ่ เธอ โอ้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  ลมพัดตองใบตองหนังยาวขึ้นหอบอแล้วพโยทักไก่หนาวจิตใจแล้วมาจังบออยู่คิดพอสู่นอนให้ใส่หมอแซนอาบอสเกตถึงเข้ากี่เข้ามีไอ้บอลน่วงหัวหมอส้วมให้น้องใจซอยเส้นบานเกตถึงว่าอะไรที่เขาเคยได้เหมือนกับใจอะไรที่ได้ไม่จัดมันก็สารนั้นจังบอยมนอนหนาวอยู่อ่างว่าอ่างอยู่ผู้เดียว อยู่ ผู้เดียวโอ้โอ้ โอ้โอ้ ยามเดินงานเสร็จลมพัดเป่ามันต่อตื่นแล้วก็ตาหนาวเย็นมาเดี๋ยวให้ละต้นตาต้นใหญ่มาหนุ่มไผ่กำลังสุกเหลืองเดียวบอกเบิ้งใบหน้าก็แหงยากแต่แรงแจกจางสายสองเอินไอ้น้องเขาเดือดเปรียวพ่อยบุญน้องนอนแล้วจะคอยอดสาวาสนาสามพ่อเพียงนี้บ่ไม่ได้สมใจจังมา หากกันมาว่าสิได้ไกลแล้วว่าห่างกัน จังละว่าเธอนั้นลาก่อนเด้อแฟน เสียงลำแค้นลาลงเพียงนี้ สุขีมาละพลปีอย่าได้ลา สุกิตา ลาเด้อพี่น้องโอ้ยลุงป้า โอ้สุขคน ผู้ สุขคน โอ้ โอ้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  เฮ้ ไป อ่ะ ขอเสียงกระเทยหน่อยจ้า เฮ้เฮ้
สำหรับในค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับแม่ไม่
เฮ้ย ยัง
บ่ทันได้แล้วเตี่ย
ผ่านไปกับช่วงแรกกับช่วงเมเล่หมอลำจากที่บ้านประถมบันเทิงศิลป์
แม่มันนี่แต่ช่วงแรกข่อยคือเมาปานนี้วะ
เขายังมีช่วงสองอยู่
มันผ่านไปด้วยดีป่ะนี่ช่วงแรก
เกียบจะไปด้วยดี
ด้วยดีบบู
โอ้ย
ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจกับที่งานประถมบันเทิงศิลป์นะครับขอบคุณแขกทุกโต๊ะด้วยนะครับวันนี้ได้ข่าวว่าอีสานลำซิ่ง
เอาเลือก
โต๊ะเต็ม
เพราะว่าโต๊ะข้างหลังนี่พนักงานนั่งเบิด <laughs> อ่ะวันนี้ใครอยากเสียตัวส่งเสียงหน่อยเร็ว
โอ้มาหลายแท้
วันนั้นเป็นว่ามาเที่ยว มาได้แท้มาหาขายอ่ะ มาหาแลนใหม่นะเนี่ยพระน้อง อ่ะ
เขาบอกว่ายังไงครับเขาบอกว่ายังไง
ไม่ว่ายังไงหรอกก้อนคืนสิหาย พาพี่น้องไปหาคืนก่อนตอนนี้มันเหลือขีดเดียวแล้ว
เอายูริ
ฮะ
สัญญาณเต็มบ่นี่
บอบอ
คลื่นเต็มบ่
บอบอ
เต็ม
เต็มเต็มจังไดหลายกษัตริย์ให้เมื่อเนี่ย
เต็มครับ
ไอ้สิพาไปปีนเสาไฟฟ้ากันขึ้นเหลือหน่อย มืออื่นเจ๊บุ๋มกลางเต้นได้บ่ต้องกลัว
จับขาเต้นได้บ่น้อง
พรุ่งนี้น้องแต้วกลางเต้นเองเพราะว่าเจ๊บุ๋มทำงานไม่ได้พรุ่งนี้
เราอัน ซ้อบุ๋มอันตอนนี้เบิกเงินแล้วตอน
<laughs> อย่าฟังช่วงหนีคอยเด้อ เอาฟังผลงานเพลงซาซาซึ้งๆแล้วก็มีความหมายก่อนกันแล้วกันครับ
เอาไหม
ส่งเขาไปหาซอโบจากอีสานลำซิ่งหน่อยว่าตอนนี้ยูริขึ้นหายแล้ว
บ่หายมือนี่พิเศษ เฮียเบสซอโบวันนี้ขึ้นไม่หายนะคะเหลืออยู่ 0.1 ขีด
มาเติมขึ้นให้น้องยูริหน่อยเร็ว
เพลงนี้เป็นเพลงที่ซึ้งเติบอยู่เด้พี่น้อง
ซึ่งบคอย ฟังผลงานเพลงซาซาซึ้งๆนะครับผม
ค่ะ